ถ้าดูดิรับรองกินยาแน่นอน ของผมสูงสุด 13.5 ครับ เกิน3 เท่า 2 เท่า นอนเอ็นเอ็นอยู่แต่ปนันเขาก็หาไปลงพื้นที่ ใครมาจากโรงกล้วยมีไหมคะ ถ้าโรงกล้วยสหกรณ์โรงกล้วยเขาจะชินเขาจะคุ้นชินกับผม เพราะว่าผมสั่งให้กระเทาลงพื้นที่ เอารถมาหาเสร็จปุ๊บ ตอนนั้นก็ยังเอาเข้าไปเงินได้ ใกล้สิเสียชีวิตแหละอาจารย์ถ้าอาจารย์อย่าลืมยามุนมาหาคนเราดูเรื่องยาป่วยก่อน ก็คือรถตู้ไปกับเขาเอาไปกับไปใครถึงกินไม่ได้ขอนั่งเบาซื่อๆก็ได้ แต่ว่าไปที่บักอือบักแตงบักแป้งมาโม่เล่าไปถึง4 โมงได้5 โมงได้ผู้เฒ่ากันนั่งหัวแค่แง่แค่แง่ทำอะไรเนี่ยก็ละแม่เออ เกิดแต่หัวอยู่นี่กันขึ้นกัน แต่เวลาผู้ถามกลับไป วันนี้หัวเราะที่หนีอาจารย์ได้อะไรหรือยัง ได้หัวอาจารย์ครับเอาไปบ้านหัวนี่เราจ้า ผมก็ชวนท่านจริงๆนะครับชวนด้วยใจอยากสร้างเครือข่ายให้กับ Young Smart Farm ผมเพิ่งได้สัมผัสกับ Young Smart Farm เมื่อไม่กี่ปีนี้เองแต่จริงๆเพิ่งรู้จักกับพี่ต้อม เพราะว่าพี่ตั้มจะเอาลูกชายมาเรียนกับผม พี่ตั้มโฆษณาที่ดีเลย อาจารย์ทำลูกผมเป็นนักมวยสเปรย์หมดเลย ก็ที่แก่อันต่ำอยู่แต่ว่า คนตะโกนกับแง่ เป็นไร จนตายแล้วมันบอกไปกับอาจารย์โอ้ ความหวังที่ในพังทลาย ไม่เป็นไรค่ะรอได้นะคะรอได้รอได้แต่กี่ปีหนูรอค่ะโอเค เราตลาดแล้วลูกไส้มาหลอกเอาลูกเมืองไทยเอาเมืองนี้มาธรรมดาเลยนะคะก็ไปสมัครสาขาผมเดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าให้ฟังเรื่องสาขาที่ตัวเองสอนอยู่ครับแต่จริงๆก็ มันเป็นนอกงานแต่ก็อยากเล่าให้ฟังจริงๆมันมีอะไรหลายอย่างท่านครูอยากเล่าให้ท่านฟัง อยากให้ท่านเล่าให้ผมฟังด้วยเมื่อเป็นอาจารย์เขาบอกว่า ไปอาจารย์อยากมาฟังมามุท่านคิดเห็นเป็นยังไงในสิ่งที่อาจารย์เสนอแต่จะจับประเด็นใดโบการอาจารย์ที่สรุปก็คือมือนี้อาจารย์ชวนให้ทุกท่าน รู้จักสบส ชวนให้ทุกท่านรู้จักเครือข่ายที่มันนอกเหนือจากกระทรวงเกษตร ไม่ใช่ว่ากระทรวงเกษตรไม่ดีนะครับเขาทำดีแล้วเพิ่นมี Young Smart เพิ่นมีวิสาหกิจชุมชนเพิ่นมีหลายอย่างแต่จากเพื่อนนอกเหนือวงการนั้นๆแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะได้องค์ความรู้ใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆการขายของก็เป็นขายที่บ้านจากของมันก็ ขายได้ตลอดเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมมาพูดแทนสบสผมก็เลยเนี่ยก็สบสนะครับแต่ผมอยากให้คน Kalasin จังหวัด Kalasin มี Pre-SE เยอะที่สุดเหมือนปีที่แล้วและมี SE เยอะที่สุดแล้วเราเป็นอะไรรู้ไหมฮะเราเป็นภาคเราเป็นศูนย์กลางของ SE ในภาคอีสาน ซึ่งผมก็เป็นไม่ได้ผมไปขายฝันไหนครับสบสชอบใหญ่อาจารย์เอาเลยลุยผมจะเชิญผอ.สบสมาคุย ซึ่งคราวที่แล้วผมเป็นรองผอ.คุยมันมาคุยอยู่ที่มหาลัย Kalasin แต่ผมเชิญเนี่ยเกษตรกรเข้าไปนั่งฟังอยากทำลุยเลย ทำเลย แต่ท่านยังมีข้อสงสัยอยู่ท่านถามผม15 หน่วยที่ได้ผมจะทำการ ให้ขึ้นไปรับใบประกาศคือใบรับรองนะครับไปเลย ไม่มีอายุนะครับ ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งเลยได้แล้วได้เลยเข้าใจไหมครับจะไม่มีอายุเพียงแต่ว่าท่านอย่าทำผิดเงื่อนไข ถ้าผิดเงื่อนไขจะโดนถอด คือเป็นการทุจริตโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ได้นะครับอันนี้จะมีเงื่อนไขเล็กๆของมันอยู่ ผมมาชวนท่าน ลองคิดลองเริ่มมาเอ๊ะมันสิเป็นยังไงนะครับผมแชร์อีกอันหนึ่งอันนี้อาจจะนอกเหนือเรื่องเครือข่ายแต่ว่าผมอยากให้ท่านฟังเรื่อง หนึ่งที่ผมมาอยู่ Kalasin และผมภูมิใจและทำให้กุดว่าได้ ท่านไหนอยู่กุดว่ามีไหมครับ มาจากกุดว่ามีไหมเอ่ย อันนี้คือธนาคารชุมชน ธนาคารชุมชนชื่อธนาคารไทยคำว่าข้าเจ้าตั้งเอง แต่จริงๆคือเหมือนกับสัจจะออมทรัพย์คล้ายๆกันเลย ผมพาไปดูงานที่ตำบลคำปะอุงรู้จักคำปะอุงไหมครับ ตำบลคำปะอุงอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอ โพชัยใกล้ๆเราที่แหละ ถ้าไปเบิ่งครับประมาณ10 กว่าคนเป็นรถตู้ไปเบิ่งที่พอลงไปเลยเขาก็ว่า อยู่ในป่าบอกให้ฟังบอกเสียงเพิ่นก็นั่งเงียบๆผมเบิ่งอาการแล้ว ก็สิบ่ขึ้น หมายความว่าเบิ่งอากัปกิริยาของผู้ที่พาไปไม่น่าจะให้ความสนใจ แต่พอกลับมาถึง บ้านภูไทยอาจารย์ครับอยากเห็น เอาพอขึ้นมาแสดงอาการเขาถาม เด็กเป็นน้องเก็บของแล้วมึงรู้ไงล่ะ เอาเลยว่าล่ะพอเอาเลย ผมกับดร.การเป็นผู้ริเริ่มให้กับกุดว่าตอนนี้เข้าปีที่3แล้ว เพิ่นมีสินทรัพย์อยู่ในกองทุนนี้เนี่ย ตอนนี้นะเริ่มจาก0 บาทนะครับ0 บาทเพิ่นมีอยู่ประมาณ2 ล้านกว่า
โอ้
ผมเป็นคนดูบัญชีให้เพิ่นนะ ไอ้ที่กว่าไม่อยากเดือนก็หันมาท่านสรุปให้เล่า ได้บอกว่าได้2 ล้านอัพกว่า โอเคไหมฮะ เริ่มจากสมาชิก70 คนตอนนี้สมาชิก189 คน ออมกันครับ เปิดธนาคารครึ่งวันทุกๆวันที่10ตั้งเด้อทุกๆวันที่10เปิดธนาคารเปิดเสร็จฝาก ก็คือมีข้อตกลงกันว่าทุกท่านจะต้องฝากทุกเดือนอย่างน้อย20 บาท ทุกเดือนไม่ต้องมาเองก็ได้ให้ตัว